กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ผมก็มีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์อกวีนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับ พิมพ์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยงามนะครับ วันนี้ก็จะขอโปรโมทนะครับ ก็เป็นพระที่เป็นแฟนพระเครื่องทางบ้านนะครับส่งมาให้ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับพิจารณา และก็นะครับต้องการที่จะแบ่งให้เช่าบูชานะครับ ผมก็ถือโอกาสนะครับเพื่อนๆที่ ส่งพระมานะครับผมก็จะโปรโมทให้นะครับถ้าใครที่ต้องการที่จะแบ่งให้เช่าบูชานะครับในราคาที่ไม่แพงเนี่ยนะครับ ตามกฎของช่องนะครับ พระนี่ต้องไม่เป็นหลักแสนหลักล้านนะครับพระสมเด็จวัดระฆังมีเยอะ นะครับ ในราคาหลักพันถึงหลักหมื่นต้นๆนะครับ ผมก็จะโปรโมทให้นะครับ เพราะว่าพระสมเด็จนะครับที่ผมพิจารณาเนี่ย นะครับต้องเป็นพระแท้ นะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระแท้ที่สวยงามนะครับเป็นพระยุคน้ำว่านกับตังอิ้วนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระนี่สมบูรณ์นะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ แล้วก็สวยนะครับพระองค์นี้สวยงามมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจที่จะแบ่งเช่าบูชานะครับ ในราคานะครับ หลักหมื่นต้นๆนะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่ช่องโพสต์ชุมชนนะครับของช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ผมก็จะโพสต์ไว้นะครับมีเบอร์โทรติดต่อนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ พระนี่เพื่อนๆสวยงามมากนะครับพระองค์นี้ถือว่าสวยแล้วก็เนื้อนี่จัดนะครับถึงน้ำว่าน เพื่อนดูนะครับมีปูนสุก นะครับเนื้อพระนี่หดแห้งเหี่ยวย่น นะครับ มีลักษณะของปูนดิบที่งอกชัดเจนนะครับเป็นเม็ด เป็นผดนะครับก็คือการวิวัฒนาการของเนื้อปูนนะครับ พระบางองค์อาจจะงอกมากงอกน้อยนะครับขึ้นอยู่กับพระองค์นั้นๆนะครับแต่รูปแบบความหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับต้องมีทุกองค์นะครับด้วยกลไกของ กาลเวลาและหลักธรรมชาติวิทยาเลยนะครับของเนื้อผงปูนปากหอยเนี่ย นะครับ มีปูนสุก เนื้อนี่ค่อนข้างที่จะฉ่ำน้ำว่านนะครับ ปูนดิบด้านหน้านี่นะครับงอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับงอกไม่ค่อยเยอะ นะครับแต่ก็พิจารณาได้ง่ายนะครับเพราะว่าในจุดกร่อน นะครับรอยผุรอยพรุนเนี่ยนะครับในจุดกร่อนเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีรูปแบบของการงอกของปูนดิบนะครับที่เป็นเม็ดเป็นคล้ายๆหินงอกหินย้อยนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนดูนะครับลักษณะ การพิจารณาการสังเกตนะครับธรรมชาติพระแท้นะครับ ที่ของเก๊นี่เลียนแบบไม่ได้นะครับเพื่อน ถ้าเป็นตำหนินี่สามารถที่จะตกแต่งเลียนแบบได้หมดนะครับเพราะว่า ปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีในการทำพิมพ์พระเนี่ยนะครับ วิทยาศาสตร์การ ทำแม่พิมพ์ไปไกลนะครับไปไกลสามารถสแกนเข้าคอมพิวเตอร์นะครับทำภาพร่างขึ้นมาได้ตำหนิตรงนั้นตรงนี้ขนาดเท่านั้นเท่านี้นะครับ โยซ้ายโยขวาทำได้หมดนะครับ แต่รูปแบบการงอกนะครับที่ทำไม่ได้ นะครับไม่มีทางที่จะมานั่งตกแต่งนะครับ รูปแบบการงอกของปูนดิบได้เลย นะครับทำได้ยาก เห็นไหมครับเนี่ยตามขอบเนี่ย เห็นไหมครับ รูปแบบการงอกที่ชัดเจนถึงจะงอกน้อยนะครับแต่ก็งอกนะครับแล้วเนื้อปูนนี่หดแห้งเหี่ยวย่นสวยงามนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้นะครับเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับของวัดระฆัง ฐานสิงห์ก็คมชัดเห็นไหมครับ พระผ่านสภาพการใช้มาน้อยนะครับ พระนี่ยังคมชัดทุกอย่างนะครับสวยงาม นะครับ เกศเหมือนจะทะลุซุ้มนะครับเนี่ย มีเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหมครับรูปแบบเส้นบังคับพิมพ์มีความ หดเหี่ยวเห็นไหมครับระดับพื้นผิวนะครับ จะไม่ <coughs> เรียบตึงนะครับพูดง่ายๆธรรมชาติพระแท้จะไม่เรียบตึงนะครับถ้าเรียบตึงคือของเก๊เลย นะครับ เพราะว่าผ่านอายุการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีนะครับรูปแบบความหดแห้งเหี่ยวย่นต้องเกิดนะครับในพระแท้ทุกองค์นี่คือกลไกและรูปแบบของเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับ พระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระแท้ที่มีความสวยงามนะครับเพื่อน เป็นพระที่แฟนๆพระเครื่องทางบ้านนะครับต้องการที่จะแบ่งให้เช่าบูชานะครับโดยผ่านทางช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับผมก็จะโปรโมทให้ เพราะว่าทำตามข้อตกลงนะครับ ตั้งพระในราคาที่ ไม่แพงนะครับแล้วก็เป็นพระแท้ที่ผมพิจารณาแล้วนะครับเรา พิจารณาด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ การศึกษาพระเครื่องเราไม่ได้ดูที่แม่พิมพ์กับตำหนินะครับ พิมพ์เป็นเพียงเรื่องรองนะครับ ตำหนินี้ไม่มีเลยนะครับเพราะว่าตำหนิมีแต่ในของเก๊นะครับของแท้เราไม่เอามาใส่ใจนะครับในตำหนิเนี่ยนะครับเราดูรูปแบบความเก่าของเนื้อปูนเป็นหลักนะครับ พระจะแท้จะเก๊นี่ดูกันที่นะครับ ปูนสุกปูนดิบนะครับ เพราะว่าลักษณะของปูนสุกปูนดิบเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะทำเก๊ขึ้นมาได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังเพื่อนๆดูนะครับ พระยุคน้ำว่านนะครับเนื้อก็จะหยาบค่อนข้างที่จะหยาบนะครับเนื้อปูนหยาบ ด้านหลังนี้งอกเยอะงอกชัดเจนนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเกาะกลุ่มกันเป็นกระจุกกระแจะ นะครับ พระแท้เนี่ยเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ ลักษณะพระแท้องค์ไหนที่ลงรักนะครับทายังรักเคลือบมาบางๆไม่หนาจนเกินไปนะครับหรือรักน้ำเกลี้ยง นะครับ หรือน้ำว่านจัดเนี่ย ให้สังเกตตรงกลุ่มน้ำว่านนะครับกลุ่มชั้นรักเนี่ย นะครับจะมีรูปแบบของปูนดิบเนี่ยที่งอกทะลุชั้นรักชั้นน้ำว่านขึ้นมาเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ใน ชั้นน้ำว่านเห็นไหมครับน้ำว่านเนี่ยจะเป็น จ้ำๆเลยนะครับน้ำว่านเป็นสีเหลืองๆเข้มๆนะครับ แล้วก็มีรูปแบบของปูนดิบนะครับเห็นไหมงอกทะลุนะครับชั้นน้ำว่านขึ้นมานะครับเป็นเม็ดเป็นโผดเลยนะครับนี่คือรูปแบบของพระแท้พระเก่านะครับ เห็นเพื่อนดูสิครับ พระองค์นี้นะครับก็แบ่งเช่าในราคาที่ไม่แพงนะครับเพื่อนๆ นะครับ เพราะว่า พระของผมเนี่ยก็มีเยอะแล้วนะครับผมก็นะครับ พระที่เพื่อนต้องการที่จะปล่อยแบ่งเช่าเนี่ยผมก็จะนำมาโปรโมทให้นะครับผ่านช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องนะครับไม่ต้องตกใจนะครับพระแท้ทุกองค์นะครับ พระที่ผมพิจารณาแล้วเนี่ยเราใช้หลักวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อนดูนะครับเห็นไหมรูปแบบของการงอกที่ชัดเจนนะครับ เราไม่ได้ศึกษานะครับตามหนังสือตำราของเก๊นะครับหลักตำหนิกับพิมพ์ต้องมาก่อนตำหนิต้องตรงนะครับแบบนี้เราไม่เล่นนะครับ เพราะว่ามันไม่แน่นอนนะครับแม่พิมพ์ตำหนิแกะได้หมด นะครับแต่รูปแบบความเก่าของเนื้อผงปูนเห็นไหมครับ รูปแบบความเหี่ยวของระดับพื้นผิวนะครับ รูปแบบการงอกของเนื้อปูนที่มีชัดเจนนะครับ เหี่ยวอย่างเดียวไม่งอกก็ไม่ใช่นะครับเหี่ยวอย่างเดียวไม่งอกไม่ใช่นะครับ ไม่งอกก็คือไม่มีรูปแบบการงอกในจุดกร่อนเลยนะครับไม่มีลักษณะการงอกของปูนดิบเลยก็ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆก็ไม่ใช่ของแท้นะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับลักษณะของพระแท้ เห็นไหมครับ ถือว่าสวยงามนะครับองค์นี้สวยนะครับถึงน้ำว่านสีสันก็สวยงามนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจก็ ติดต่อได้ที่นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0996217211 นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ ถ้าสนใจที่จะเช่าผมก็จะให้ดูองค์จริงนะครับ ก็ให้ดูองค์จริงนะครับไม่ใช่ว่า เห็นแค่ภาพนะครับอยากจะเช่าหาก็ต้องดูองค์จริงนะครับ <coughs> เพราะว่าพระแท้ที่ผ่านช่องการศึกษาเนี่ยนะครับ ลงองค์ไหนก็ต้องได้องค์นั้นนะครับต้องการที่เช่าองค์ไหนที่ผมโปรโมทนะครับก็ต้องได้เป็นองค์นั้นพิมพ์นั้นนะครับ แล้วก็แท้ชัดเจนตามรูปทุกอย่างนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็ต้องลงองค์ไหนก็ต้อง นะครับส่งองค์นั้นพูดง่ายๆถ้าต้องการที่จะเช่าเนี่ยต้องดูองค์จริงนะครับผมจะให้ดูองค์จริงทุกองค์นะครับ ต้องได้ส่ององค์จริงทุกองค์นะครับ เพื่อนๆถึงจะอะไรครับ สบายใจครับ ไม่ใช่ว่าลงภาพพิมพ์นี้ แต่เมื่อจะเช่าส่งให้เขาพิมพ์อื่นไม่ต้องนะครับ ถ้าอยากเช่ามาดูองค์จริงเลยนะครับไม่ต้องมีการส่งนะครับ นัดมาดูองค์จริงเจรจาได้เลยนะครับ การซื้อขายโปร่งใสนะครับโปร่งใสแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจองค์ไหนก็มาดูองค์จริงได้นะครับนัดสถานที่เวลาได้เลยนะครับไม่ต้องส่งนะครับ ส่งนี่มันไม่แน่นอนนะครับเพื่อนอยากจะเช่าผมก็อยากจะขอเตือนแฟนพระเครื่องนะครับที่ติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จอยู่นะครับ ถ้าอยากจะเช่าพระเครื่องนะครับไม่ว่า Facebook หรือช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ พระที่มีราคานะครับหลักพันขึ้นไปเพื่อนๆต้อง นะครับขอดูจริงนะครับเพราะเงินเราแท้นะครับ บางทีเขาอาจจะครอปรูปคนอื่นมาลงก็ได้นะครับแต่เมื่อขายเนี่ย นะครับส่งองค์อื่นเป็นองค์ปลอมไปให้ไม่ใช่องค์จริงนะครับโดนกันเยอะแยะมากมายนะครับก็ขอฝากเตือนไว้แล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับก็ขอฝากพระพิมพ์นี้ไว้ด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับอยากจะเช่าหาพระสมเด็จวัดระฆังของแท้นะครับในราคาที่ไม่แพงนะครับ ก็เข้าไปดูได้ในนะครับ ใต้ช่อง การศึกษาพระสมเด็จนะครับ หน้าโพสต์ชุมชนนะครับผมก็จะโพสต์ไว้ในนั้นเข้าไปดูได้นะครับพระนี่ เป็นของแฟนๆพระเครื่องทางบ้านนะครับที่ส่งมาให้ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ผมก็จะโพสต์ในนั้นเลยนะครับ เมื่อเข้าไปดูกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ